สิริสิริมี เอฟ ซี ฝากมาถาม ว่าเวลาผัวโกรธนี่ต้องทำยังไงสิริ
เวลาผัวโกรธอย่าไปขึ้นเสียง ให้แก้ผ้ารอบนเตียงเดี๋ยวมันจะดีเอง